สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านข่าวเลยครับ อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิพอดีสองมื้อ พอดีไปเจอพ่อสมานอยู่
ครับครับสวัสดีครับ
ทางท้ายตลาดเป็นแล้วครับพ่อสมานบัดดีมื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อ
นี่วันที่ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบวันพุธที่ยี่สิบวันละ
ครับครับ
โอ้เร็วเลยครับนะ
โอ้เลี้ยวไหล
เอามื้อนี้ได้มาคือยังเต็มรถเท่ามื้อน่ะคุณพ่อ
เต็มรถมือเนี่ย
ถึงผู้ถึงแม่หรือว่าแม่เบิดครับมื้อน่ะ
แม่เบิร์ดครับ
อ๋อสาวเบิดเลย
ครับ
พอดีแต่ลูกสาว
สาวน้อยสาวใหญ่
คือว่าพูดแต่ลูกสาวแต่ละตัวแม่ อ่ะพ่อนำเสนออีหลาตัวนี้เหลือเบิ่งเขาอยู่นะ
โอ้ตัวนี่ผมว่าเดียวสองพันห้าครับ
อายุได้คุณพ่อ
อายุกับปีกว่าแล้วครับ
เขาที่โพหรือบ่โพนั่นน่ะ
โอ้โหหรอครับ
เออ
เขาเขาเห็นเขาแล้ว
ลูกบ้านๆบ่อีหลาน่ะ
ครับ
ตาใสดีได้อเนาะ
แมน
สุขภาพเป็นแต่ดีอยู่เป็นแต่มีหูซะละอีหลาน่ะ
สภาพดีอยู่ หูอยู่ครับ
แดงดีอยู่
ครับ
สิบสิบเท่าใดก็พ่อ
สิบสองห้าร้อยครับ
สิบสองห้าร้อยนั่งน้อยตัวนี้นี่เขียวเอียงอยู่น่ะ
น้อยตัวนี้หกพันห้าครับ
หกพันห้าอีหลานี่ก็สีดีอยู่
แมนครับ
นี่เด้อลาดเขียวเอียงใกล้ๆเขาดีเด้อ
ตัวนี้หมื่นหมื่นห้าร้อยครับตัวเนี้ย
อีหลานี่ก็ที่ร้อยสามสิบพอได้อยู่
ใช่ครับ
ส่วนอีหลาตัวใหญ่ฟังพุ่นได้พ่อสูงกว่าหมู่น่ะ
ตัวนั้น หมื่นสองพันเจ็ดร้อยครับ
เออเป็นอายใหญ่หมู่
ครับ
ตำหนิที่โคนแต่ละตัวนี่น่ะเป็นจังไดพ่อมีบ่
บ่บ่มีหยังครับมีหยังก็คุยกันได้ครับบ่
คันบ่ไก่ส่งให้ได้ยินเนาะ
ได้ครับ
คันไก่ก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันเดาเด้อครับแต่ค่อยโทรมาถามพ่อสมานเบิ่ง
ได้ครับแม่นอยู่
ส่วนเบอร์พ่อสมานก็ตามนี้แหละครับนะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับ
เพื่อพี่น้องผู้มีทุนอย่างยกเบิดดีก็ได้ได้ครับนะยกเบิดทั้งห้าตัวนี้เลยก็ได้ โอ้สี่ตัว สำหรับพ่อสมานที่เลี้ยงงัวนุ่มงัวสาวงัวเลี้ยงเด้อครับนะ
นี่แหละเพิ่นมักตัวนี้แหละมักหลาย
นี่ล่ะเดี๋ยวนี้ก็เข้าทางร้อยอยู่ ไล่หูมันนึงนะพ่อเนาะ
ครับมักปลายหูว่าซั่น
พ่อสมานใกล้หมันนะพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
เครื่องดำเบิดแล้วเนี่ยครับเบิ่งแล้วนะเครื่องดำเบิดถึงสี่ตัว พอพี่น้องเอาเบิ่งงัวหนุ่มนะครับเปลี่ยนงัวหนุ่มมาจากเทพสถิต พรุ่งนี้ได้มาห้าตัว แต่ว่าพี่น้องมาแล้วแปดแล้วสาม ตอนนี้เหลืออยู่สองนะครับ ก็ที่ปีกว่าๆแล้วเนาะ ปีกว่าแล้ว ปีกว่าเพื่อพี่น้องจะได้ไปขุน กับให้พี่น้องเบิ่งราคานำกันห้อยจอนเปิดตัวเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพื่อพี่น้องเอาไปขุนเนาะเอาไปในคอกครับ ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่
พูดถึงกับ ผิวพรรณสะอาดซ่านดีจะได้นั้นนะเป็นวัวมาจากเทพสถิตนะครับ มาเจอห้อยเล็กห้อยเล็กครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เห็นหน้ากันโดนแล้ว
ครับผม
ห้อยเล็กได้เนี่ยมันได้มื่อน่ะ
ได้ งัวหูมาครับ สายหูครับ
ใส่หูนี่เนาะ
ครับผม
นางเขากำลังเบิ้งอยู่นี่ผ่านลูกกี่ตัวแล้วห้อยเล็ก
อ่างัวลูกแรกครับ
ลูกเขาไปใส่น่ะ
ลูกเขาขายแล้วครับ
แยกออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
อ่ายังไม่ท้องครับ
ความสูงครับ
ความสูงร้อยหกสิบขึ้นไป
โอ้มันถ่วมกระบะเราเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ติโคนได้ห้อยเล็ก ตอนนี้ติโคน
ตำหนิไม่มีครับ
รับประกันเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับมองอยากได้อ่ะ
อ่าหมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพันราคาเปิดนะครับต่อได้นะห้อยเล็กเนาะ
ครับ ต่อได้ครับ
อันบ่ไก่เราส่งให้
ครับผม
ส่วนตัวไหนนั้นพี่น้องญาติไปแล้ว
ครับผม
เอ่ออันนั้นตอนเปิดเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สิบแปดครับ
ตอนไหนเด้ ซ้ำนะ
สิบสี่ครัวครับ
โอ้อ่านพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งราคาแล้วกันห้อยเล็กขอเบอร์ครับ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกแปดแปดเจ็ดครับ
ห้อยเล็กจาก เนินสง่า
จากเนินสง่าครับ
อ่ามื้อนี้ให้หมานะห้อยเล็กเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
เพื่อพี่น้องได้หัวใหญ่ได้ครับใส่หูไปไว้ในคอกเนาะห้อยเล็กเนาะ
ครับผม
ค่อยโทรหาเราเด้อครับนะ
ครับ ขอบคุณครับ
มาเจอผู้ใหญ่เตี้ยมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้ว
ครับ
มื้อนี้ได้ของงามมามื้อน่ะ
ครับได้ของงามมาวันนี้
โอ้คือแดงนี่แต่ผู้ใหญ่
พูดอะไร
เอานำเสนอด้วยเขาเป็นลูกสาวผู้ใดน่ะ
เอ้ยลูกสาวไอ้อะไรเว้ยไอ้พริกเดนดับเมื่อไหร่วะ
หัวโล้นยังดีเด้อครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ท้องหรือยังผู้ใหญ่
ชาติ ท้องแล้วสี่เดือนแล้วครับนี่
ผสมผู้ใดให้เราอ่ะ
ล่วงได้ท้าล่วง
ผสมผู้ใดให้เรา
มันไล่เป้ยจับมัน
หลอดหรือว่าโคมโต
ตัวตัว
โอ้โคมตัว
เรียบร้อยเขาแหละ
โอ้เลือดร้อย
ครับ
โคมสูงผู้ใหญ่
สูงมันก็ประมาณร้อยห้าสิบ
ได้ยินเนาะเนื้อหนังผ่านสีผ่านได้ครับเนี่ยหัวโล้นอย่างดี
ครับ มีบทมีอะไรดี
มองเปิดครับ
มองเปิดไว้ไว้ยี่สิบสาม
สองสาม
ครับสองสาม
สองหมื่นสามพันมองเปิดแล้วครับต่อได้ครับผม
ครับ โตได้
เพื่อผู้ใดต่อถือใจแล้วรถไหลอยู่
ครับครับ
ตั้มนิติโคนได้ละผู้ใหญ่
ฮะ
ตั้มนิติโคน
ไม่มีเลยครับประกัน
รับประกัน
ทองก็ประกัน
แล้วนางนวลฝั่งนู้นเด้
ทางฝั่งนู้นก็ราคาถึกๆดอก
เท่าไหร่ อันนั้นเป็นงัวเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหม
เหลือนั้นหมื่น อันนั้นหมื่นสองอันนั้นอันนั้นหมื่นสอง
อ๋อหมื่นสอง ผู้ใหญ่เบื่อมาก่อนมา
ศูนย์เก้าแปดสองสามสี่สี่ศูนย์หกเจ็ดครับ
ผู้ใหญ่เตรียมบำเหน็จเลยครับเด้อผู้ใหญ่หมานเลยครับเด้อ
ครับผม
โอ้เราได้งัวใหญ่งัวงามมาหมื่นอ่ะ สีถือว่าผ่าน
เที่ยงนี้จูงเดินเป็นฟ้อง
ผู้หญิงผู้หญิงจูงไปเลี้ยงได้เนาะ
ครับมาเลี้ยงอยู่หรอก ราคานี่ยุคนี้ก็เอาตามนี่แหละ
แข้งขาดีเบิดนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
หลุมสี ตามที่เห็นนะครับ เอาผู้ใหญ่มีน้อยๆตัวนึง
ครับพี่น้อยตัวหนึ่งเงิน
เท่าไหร่นะน้อยๆนะ
อันนั้นสามพันห้าหนึ่งครับ
ผู้หรือแม่แล้วนั่นนะครับ
ภูครับภู
อ๋อสามพันห้า
ครับ
เออท่ายท่ายดีเครื่องดำด้วยนะ อันนี้หนังนวลสิบสอง
ครับตัวนั้นหมื่นสอง
แล้วท่องหรือยังล่ะผู้ใหญ่
นี่นี่ยังยังจะครับมันยังไม่ทับยังไม่
อ๋อยังประทับหรอกเนาะ กึ่งกึ่งหูนะครับนะ
แต่มีกระทบได้เลยครับมันก็
เออติดมาหน่อยนึงครับ ลาดที่นี่ก็เครื่องดำแล้วตัวสิบสองนะครับ
หัว
มื้อนี้พ่อใหญ่สุชาติจากแก้งข้อได้หัวใหญ่มาเด้อมื้อน่ะ
ครับหัวหัวเลี้ยง
หัวใหญ่มากับลูกเลยครับนะ เดี๋ยวเป็นหัวใหญ่ เดี๋ยวคุยเรื่องลูกลูกผู้ใหญ่ อันนี้เป็นบักลาน้อยวะนะ
ลูกลูกบ้านบ้านครับลูกบ้านบ้านลูก
อ๋อลูกคนบ้าน
ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับ
สองเดือนกว่าครับ
อืมแต่ว่าสีก็ได้ของเราด้วยเนาะแหล่งพ่อก็ที่ใครของเราอยู่ ที่ที่คุยเบิ่งแม่ด้วยเนี่ยมาซื้อสูงครับแค่ผู้ใหญ่
แม่
เต็มกระบะเจ้าเลย จากตัวแล้วครับพาลูกผู้ใหญ่
ลูกลูกสามตัวสามตัวนี้ครับ
บักลานี่ตัวที่สาม
ครับตัวที่
รอดไปตัวที่สี่ดิครับ
ครับครับ
ร้อย เท่าไหร่ห้าหกได้บ่
ร้อยห้าสิบนะครับ
ห้าสิบขึ้นแล้วผู้ใหญ่เนาะ ครับ พวกต้นมีติคนนี่แหละผู้ใหญ่
บ่มีครับบ่มีขาทกขาถอนมดลูกออกมดลูกยังบ่มี
รับประกันเนาะ คือตอนนี้คือยังบ่ขึ้นนะลูกน้อยอยู่เนาะ
ครับยังบ่ทันได้เป็นสัตว์
ผู้ใหญ่เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้สองหมื่นหกครับ
ยี่สิบหกต่อได้นะผู้ใหญ่เนาะ
ครับต่อได้ครับ
ผมขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมครับอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งแปดเก้าห้า
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งข้อได้ครับเด้อเนี่ย
ครับผมครับ
โทรมาถามแล้วเบิ่งครับ เพื่อได้ไปเลี้ยงเขาต่อเราคันบ่ไก่ก็ส่งให้พี่น้องเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผมครับ
มื้อนี้มาเด้อผู้ใหญ่เด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
หัวใหญ่เลยครับมื้อไหนเราได้มา ติดเกือบท่วมกระบะรถเราเลยครับนะ เครื่องดำ ได้อย่างมาครับ
แล้วสามตัว
ขายไปแล้วดีครับ
ขายละสอง
อ๋อ
เหลือตัวเดียว
ครับ ห่างก็ดีของเราอยู่ครับเนี่ย อันนี้หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับนี่มาจากบำเหน็จ เป็นหัวสาว ก็ที่ปีกว่าแล้วล่ะครับเนี่ย เครื่องดำครับ เอ่อ เบิ่งแล้วคือที่หัวโล้นอยู่ครับในอิหร่าน อ่ะขอเบอร์ก่อนนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด สามสี่ ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดเก้า
มาจากเทพถิตเนาะ
บำเน็ตบำเน็ต
บำเหน็จหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย
พอพี่น้องกระเบิงไอ้หนุ่มใส่หูได้ครับเนี่ย
อ่า
พ่อป้องลูกซ้ายผู้ใดครับ
ตัวนี้ลูกชายแบบมาริโอ
มาริโอจากปีแล้วคุณพ่อ
วัดสามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าหัวใหญ่นะพ่อเนาะ
เออ ครับ
ร้อยเท่าไหร่ความสูงนั่นน่ะร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบได้เยอะครับ
เท่าไหร่พ่อป้องเปิดไว้
เปิดไว้ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเราฟังพูดเป็นอีลาดีนั่นน่ะ
กีฬาขายแล้ว
เอาอีลาขายแล้วพ่อป้องเอาเบอร์มาเลยครับมา เบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
สามสามสี่
ครับ
ห้าหนึ่งสามเจ็ด
เพื่อพี่น้องได้สายหูไปไว้ในคอกด้วยครับไอ้หนุ่มน่ะ ตัวใหญ่แท้
ครับ ยา ทำไมลุงแถวแล้วจ้ะ เนี่ยทำไมลุงแถว โอ้ยบ้านยาก บ้านนั้นทำเหมือน
บักหลานนี่ใครคู่ด้วยครับเนี่ย ไอ้คู่หูกับพอแทงเราอยู่น้องพ่อป่องเนาะ
ครับ
หูกับพอแทงอยู่ครับ เป็นได้เสียหน้าขมอยู่ปะ กับพ่อพานนี่เนาะ
ใบรูปดวงตะวัน
เออแล้วว่ามาริโอท่านได้ครับเนี่ย ลูกสาวลูกชายมาริโอสองอ่าสองสองปีแปดเดือนหรือสามปีนี่แหละครับ
จะปองจะปองไปได้งองามมาจากไหน
แม่เขา พันลูกก็บ่เกินหนึ่งเกินสองน้อยเนาะ สูงร้อยห้าสิบแล้วอีหลาเนี่ยครับนะ เครื่องดำส่วนลูกลูกนี่เป็นลูกสาว สองตัวนี้สองหกกับห้าร้อยเลยครับแล้วเปิดไว้ ลูกลูกนี่ได้เป็นลูกบ้านๆเหรอครับนี่
ศูนย์หกห้าสามแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเก้า
ว่าอย่างครับ
ห้อยสาย
ไม่ใช่หนองบัวแดงเนาะ
น้องเบนน้องบัวแดง
ครับ วันนี้เราได้เมลูกมาหนึ่งโคมนะครับ เมเราสูงอยู่ครับแม่
แม่นุ่มแม่สด
อ่ะพี่น้องก็คอยพิจารณาคอยอยากได้ไปเลี้ยงคอยโทรหาเจ้าของเราได้ครับ หัวนี่มาจากหนองบัวแดงครับนี่ เอาพี่น้องเบิ่งว่าผูน้อย หัวชุดนี้มาจากบัวใหญ่เด้อครับเนี่ยของพ่อสู เราว่าไว้รายละห้าเจ็ด
ครับเอา เอาถึงตัวหาที่สามร้อยขายไปมาจากหัวมันเนาะพอเอออยากขายได้
ไอ้หนุ่มเบอร์มันได้หลามา
ถึงตัวมันเนาะ
เอาเบอร์มาเนี่ย
ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์หาสามเจ็ดแปด
พ่อสูบัวใหญ่เนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องอยากเอาไปขุนแล้วหัวน้อยนะครับ อันนั้นพี่น้องเพิ่นที่ยกสามครับกำลังต่อกันอยู่นะ ให้พี่น้องเบิ่งราคาน้ำกัน
ตัวนั้นเก้าพันห้านั่น
พอพี่น้องเอาเบิ่งหัวเลี้ยงของเสียเขียนจากขามแก่แสงอีหลานี่มีสายเลือดบ่เสีย
โอ้โหบ่รู้หรอกครับ
บ้านๆน่ะเนาะ
ตามบ้านๆ
เอาเท่าไหร่อีหลาใหญ่
สิบสาม
ตัวกลางนี่ครับ
ตัวกลางนั่นเก้าพันห้านั่นน่ะ
แล้ว บักลานั่นเด้
บักลานั่นสิบสามห้าร้อย
เอาเบอร์มันจะเสียมา
ศูนย์หกสี่เก้าหกห้าสี่สี่ศูนย์หนึ่ง
เสียเขียนจากขามสแกแสงเพราะพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงได้ลาสองตัวนะครับเนี่ย
โอ้งามนี่
เออโดยเฉพาะตัวกลาง ก็เราเรื่องราคานี่ครับ หัวโล้นได้ลาน้อยนะครับเนี่ยหัวโล้น ส่วนนี้ตีเป็นสายเนื้อเลยครับจากลาเนี่ย
ถ้าซอยห่างนั่น รับรู้หรอก
ของไอ้ชายผมนั่งหากับมันเฉยๆ เท่าไหร่ชายไหมลูก นี่ลูก ยี่สิบสามห้าร้อยประมาณป่ะ
พอทำจากหนองบัวแดงได้เมื่อนี้ได้งัวเมีย มาสองตัวพอทำอีหลานนั่นเป็นสาวเตียนนะ
เป็นสาว
ถ้าได้ขึ้นหรือยังพ่อ
ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่
โอ้ร้อยสี่สิบขึ้นหมดละเพื่อเท่าไหร่พอทำ
ครับ เปิดไว้สิบสาม
แล้วตัวนี้เด้สาวน้อยนะ
สาวน้อยเปิดไว้เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าอ๋อ พอทำเรามาจากหนองบัวแดงนะครับ มาพอทำขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์เก้าห้า สี่เจ็ดสอง สามสามเจ็ดหนึ่งครับ
พอทำจากหนองบัวแดงพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรต่อเราเลยครับเด้อนะพอทำมันมาแล้วพอทำเด้อ
ครับครับ
ห้อยสนองเกษตรสมบูรณ์ได้มาหลายตัวแต่ว่าเหลือสาวหนังเหลืองตัวนึงเท่าไหร่ละห้อยว่าไว้
หมื่นสองครับ
หมื่นสองตอนนี้เนาะ ประมาณจากปีแล้วครับเนี่ย
หัวประมาณปีกว่าๆครับ
คิดว่าหัวนี่ที่ล้วนปะ
ผมแต่งเขา
โอ้แต่งมาละเอาเอาเบอร์มาได้ห้อยสนองมา
ศูนย์แปดสามสามแปดสองห้าแปดเก้าสอง
จากเกษตรสมบูรณ์นะครับ ก็พี่น้องได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราเด้อครับเด้อห้อยสนองกันมานะครับเด้อ
ครับ ร้องว่าอะไรครับ
เตียงละเพิ่น แรงนิดนะมื้อเนี่ย
เดี๋ยวไปเขมร
เจ้าเป็นสีเสียนะครับเรื่องนะครับ
เราเป็นไฟอัน ทุกวันพุธนี่เป็นรอพอตลาดแต่
โลพอโล
รอพอดูแลความเรียบร้อยการจราจรได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวไปเขมร
มื้อนี้มาในตัวแล้ว มาในตัวแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับ
แปดตัว
ครับผม
ทีมงานกี่คนครับ
ทีมงานกับสามคนสี่คน
โอ้ปลาแปดคนโอ้พอดีแล้วเรามีเมียน้อยหลายคนเลยครับเนี่ย
ครับครับเมียนเมียน
หมุมนี่เป็นหมุมหม่อง ฝากท้องในห้อย อันนี้แม่ค้านางมาขายเนี่ยได้เมื่อไหร่แม่ค้านางอ่ะ
จ้าขายอันนี้
โอ้เธอขายของกินลูกชิ้น ไม่เท่าไหร่แม่ค้าจังเสีย
สิบบาทจ้า
ไม่ละสิบบาททุกอย่างสิบบาทดีครับ
จ้าทุกอย่างสิบบาท
น้ำจิ้มรสจัดจ้านเนาะ ในห้อยนั่นถุงยังไงน่ะ
ถุงกระป๋องจ้า
โอ้รายได้บ่แม่นเสริมมันเนาะคันได้หลายเนาะได้หลายบาทของเราแล้วนะถึงค่ะ
จ้า ขายวัวได้กำไรหน่อยต้องเก็บขวดขายด้วย
<laughs> เอาเอาเอาครับเป็นการรักษาความสะอาดพร้อม
จ้า